สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้หมอลำเทิ่ง พาท่านผู้ชมมาเที่ยว มาย่างเลาะแถวตลาดช่องเม็กนะครับ ตลาดไทยลาว มื้อนี้ย่าง มาจำบัตรซื่อๆดอกท่านผู้ชม ก็มาทางตลาดนี่มาพ้อสมุนไพรนะครับ มาเจอ <laughs> มาเจอสมุนไพร ปลูกหน้าบ้านเพิ่น ก่อนสิไปหน้ามาหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามอย่าลืมกด ระฆัง เพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆมากกับท่านผู้ชมก็จะจะได้เบิ่งเร็วๆนะครับเบิ่งก่อนหมู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ ถ่ายคลิปนำ สำหรับวันนี้อากาศนะครับสลึมสลือ บ่เปิดนะครับฟ้าฟ้าบ่ค่อยเปิดฝนตกลิ้นแย่ๆเลย ฝนตกค่อยๆปล่อยๆหน่อยนึงนะครับ ย่างมา แถว รอหน้าด่าน แต่ว่าสถานที่ราชการนี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเฮาก็ เฮาก็บ่ถ่ายนะครับ เข้ามาใกล้ๆเฮาก็จะค่อยหยุดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู บริเวณเนี่ยที่ แถวหน้า แถวหน้าด่าน แถวหน้าด่าน มีรถ ตุกตุก ข้ามไปข้ามมามีรถไปบ่ยากนะครับ มันไม่ยาก
เล่นมากค่ะพี่
ไปอยู่บ่ จะข้ามไปฟังนั่นอยู่บ่
ลงไปถามอยู่
ไปถามก่อน ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ย่างเลาะอยู่สายตลาดช่องเม็ก ย่างเลาะเบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งกับข้าวกับน้ำครับพี่น้องมา รอบบ่ายฝนตกปล่อยปล่อย ฝนกำลังตก โอ้ยท่านผู้ชมฝนกำลัง ลงเม็ด ตกสร้างมันซะเนาะ ตกกระทายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อ่าทิวทัศน์ดูวิวนะครับอยู่ตลาดช่องเม็ก โอ้ย จักสิว่าเนี่ยได้เนาะ มันก็ลมวีวี ลมวีวี นั่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ พวกขายเสื้อผ้าก็อุกแล้วพี่น้องเพราะว่า ลม ซัดแซดซัดแซดมาแนวนี่บาดนี้ก็เม็ดฝนเม็ดหน่อยๆมา อันนี้มะพร้าวน้ำหอมมัน ว่าไปจะขายนะครับ เออ ตลาดช่องเม็กตลาดนี่นะท่านผู้ชมตลาดกวางนะครับสถานที่ขายของนี่อุ้ย สะใจมาก ให้พี่น้องฟังลาวฟังไทยเขามาเที่ยวกัน
เอาเหรียญหายเพิ่นโอ้
โอ้ยลมบีบี ลมทางมาแต่ละบาท ยืนถาเพิ่นบ่ ถาแม่จะข้าว เห็นว่าเสื้อยางเขาล่ะ
หมดก็ต้องเอา
อัก
เออ เออจำไปเลย
ตามใบลอย แนวเฮาสารบ่เป็นหาละสื่อ แต่จะเหลียวเบิ่งสูตรไปมั่งออกทักเขาข้องเก่ายังเขาบ่ถึกหม่องเก่า
นั่งมาถึง จากกองกิน
โอ้ย ได้ยิน ได้ยินเขาเจ้าว่าพายุเข้า
ก็แม่นตัวละวะ
กันว่าพายุเข้าก็แม่นฝนบัดนี้
เออตู้เห็นพายุ
พายุจะเป็นแนวใดเบิ่งรองเท้าท่านผู้ชม ดูรองเท้าโอ้ย ตลาดช่องเม็กก็จึงเป็นของหลาย ของก็หลายผู้ขายก็หลายแต่ว่าผู้ซื้อบ่หลาย คนซื้อไม่เยอะนะครับแต่ว่าของขายนี่หลายหลาย ถ้าคิดออกมาเบิ่งอู้
สองแม่อยู่เปิดเด้อ
อันนี้เป็นเป็นเป็นอาหาร
อะไรรถจะเฮ็ดขายดียังไง
เป็นของป่า เป็นของป่าเมือง
มีหอยมีกบมี
อันนี้อยู่ทางบ้านผมเอิ้นหอยเดือ อันนี้กระปูอิหยังเอิ้นแนวฮะ
กระปูดำ
กระปู
ลูกว่ากระปูลำ
โอ้กระปูภูเขาบ่นี่
กระปูเขา
เออ
เขากับปูเขายังไม่รู้
กระปูภูเขา ครับครับกระปูเขา กระปูเขา เขาเป็นเป็นหน่อยๆมัน
สองกิโล
โมที่ดีกูจะย่างเน้นไปดูดู
สองกิโล
ไปหาเองหรือไปรับเขาเจ้ามานี่ไง หามาเองหรือไปเอาเขา
รับมาจ้า
อ๋อ
รับซื้ออยู่นี่ค่ะ
รับซื้อเขาจะเอามาขายให้เนาะมันจะฟังคุณแน่นอนยังมีหลายแบบเนาะ
นี่ ของเพิ่นขายโดยร้อยสามมันเลยขายโดยร้อย
อันนี้เป็นกบ
มันดี
อันนี้เป็นกบเป็นกบ
แม่ก็ขายกับปูไปจ้ะเมื่อวานก็ขายแต่ร้อย
มันดี
เดี๋ยวกลับไป
สิบไป ขายร้อยสิบร้อยสาม
เบิ่งแล้ว
ไม่นอนเลย
กลับไปเบิ่งทางนั่นกันจักหน่อย
ตีสองนอนสองตีสอง
นะครับไปดู อาจสิบ่ทั่วดอกท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาย่างมา ให้พี่น้องได้เบิ่งน้อยๆเนาะ เพราะตลาดเฮามันตลาดมันกว้างนะครับ ตลาดมันกว้างตลาดใหญ่ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวได้โอกาสเข้ามากัน มาซื้อของไปฝากพวกพี่น้องอยู่บ้านนี่โอ้ย สบายสบายเลยนะครับ หลาย โอ้ มายืนกอดอกเอิกเบิ่งมันคือสิเป็นติดโรคติดใจกระดอกกระเดีย
เออเสือ
บ่เบิ่งคันว่าถือใจก็ซื้อเลยเพิ่นขายให้เบิดนั่นล่ะ พูดงามเลยดอก งามงาม คันเอาไปใส่ให้คนงามๆใส่แฮงงามตื่มนี่ บ่งามปานใดก็งามตื่มขึ้นไปอีกหลายเติม มันก็ใส่หุ่นได้ใส่เข็มขัด เป็นเหลี่ยมเดี๋ยวเบิ่งว่ามันหมอลำบ่
นับมวย อ่า
ยังอีกไกลนะท่านผู้ชม อาจ อาจจะเดินไม่ไม่ทั่วตลาดอาจจะย่างบ่ฮอดบ่ทั่วนะท่านผู้ชม แต่ว่า ครับท่านผู้ชมบริเวณตลาดช่องเม็ก ตลาดฝั่งไทยนะครับ เป็นตลาดฝั่งไทยได้พี่น้องว่าเป็นฝั่งลาวเด้นี่ฝั่งไทย คนละฝ่าย นี่เป็นอาหารสด อาหารสดอาหารสด
ได้บ่
เสือ
แม่นแม่นเดียวกันเบิด
บ่มีแล้ว
มีบ่หวาน
เออว่าเป็นได้
แนวลูก ไปเอาลูก
ของเล่น อู้ ของเล่นมาคักแข่งแต่เราของเล่นมา โอ้ยคักหลาย
โอ๊กก็จะได้โอ๊ก
ใบกระท่อม ต้นกระท่อมท่านผู้ชม ช่วงนี้ ไปมองได้ก็เห็นแน่ครูหมองโอ้จุดนี้มีย่างมันย่างกล้วย มี โอ้กระปูกระปูภูเขา กระปูภูเขา แต่มาแถวช่องเม็กนี่พี่น้องสิได้เห็นหลายอย่างเลยครับเป็นของ เออคือทั้งคู่เป็นกบนี่เห็นไหม กบหลาย ย่างมันย่างกล้วย เอาเลยเอาเลยเอาเลย มีบักขามป้อมอันมาอีหยังแนวนี่เขาจะเอิ้นนี่ไหม
ผักแมวค่ะ
เฮาไปเฮ็ดจังได๋
มะละหวานไปต้มจืดไปผัดก็ได้ค่ะ
โอ
นึ่งใส่ปลาก็ได้ค่ะ
้ โอ้นี่
ทำได้หลายอย่างค่ะ
เห็นเห็นเขาเจ้าขายก็จะมีจะมานี่หลายแท้จะบ่ฮู้จักฮอดเขาไปเกิดอยู่ไสเขาคือบ่ฮู้มากอันนี้ฮะ
เกิดที่ไทยแต่ไม่เกิดที่ลาว
บ่เอาเมืองไทยเขาบ่มีสมัยนั้น เอามา มาสร้างว่า ซัพพอมันบ่เห็นเนาะ มีเมืองลาวก็มี ก็สิมีมาขายแถวอันนี้ช่องเม็กนี่ได้จังมีเนาะ
เดียวค่ะ
คันผู้ใดอยากเอาไปขายข้างในผมก็คือซื้อไปเอา
ใช่ไหมคะได้มาเสียไป
โอ้ยผมก็ อยู่เท่าที่มันซื้อเฮาก็สิฮู้จักมื้อนี้ อ่ะพี่น้องเบิ่งย่างลอดตลาดนะครับตลาดช่องเม็ก ฝั่งไทย ไทยแลนด์ กระตา กระตาไปเสเฮ็ดตาหมากแล้ว เฮ็ดตาหมาก <laughs> ซื้อซื้อไปฝากผู้เฒ่าก็เฮ็ดตาหมาก เอาพาพี่น้องเบิ่งนะครับท่านพาท่านผู้ชมย่างรอเบิ่งตลาดช่องเม็ก เป็นตลาดฝั่งฝั่งทางไทยเนาะ พี่น้องอยู่ฝั่งทางนั้นก็เดี๋ยวจักมื้อนึงผมจะข้าม ไปทางปากเซอยู่ดอกไปพาพี่น้อง มารอเบิ่งตลาดปากเซแต่ว่ามื้อนี้มามามาช่องเม็ก วันนี้มาช่องเม็กนะครับฝั่งไทย ขนาดบ่ทันได้ไปปลูกนอกนะท่านผู้ชมใกล้จะเพียงข้อแล้ว ฮะ ถ้าย่างเมืองตลาด ดูเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับหลายๆอย่างมีของสดของ อยู่ ทั้ง ฝั่งนี้ก็หลายครับเยอะ
ไปกับมาตอบนะ
เยอะจริงๆนะครับ
โอ้ยเฮ็ดคือการโล
อันนี้มะขามป้อม มะขามป้อม อันนี้มันเป็นมะขามป้อมที่เฮาเฮาเฮาได้พันธุ์เกษตรมาปลูกนะพี่น้องมันจังหน่วยใหญ่นะครับจะเป็น อาถ้าของคันคันมันเป็นของป่าของธรรมชาตินี่ลูกจะไม่โตนะครับลูกจะไม่โตขนาดนี้ แต่นี่มันเป็นเป็นมะขามป้อมที่เขาทำขายแบบ แบบเป็นของเกษตรนำมา อันเกษตรเขาพามาปลูกนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นของสด โอ้ผัก ผักออร์แกนิกผักเอามาปลูกแบบ ไร้สารนะครับ อันนี้มาขาย แล้วก็เริ่มคำ ผู้ขายมามาหลายก่อนเนี่ยผู้ซื้อกำลังสิคอยทยอยมารอบๆคำ อันนี้ ท่านผู้ชมมึง อันนี้ดอกแค่เนี่ย
แม่ค่ะ
อันนี้ดอกแค่เป็นไงดอกแค่ ดอกแค่ ที่เขาเจ้าพากันเอาไปเฮ็ด ไปฟักกบดีๆไปหมกกบแล้วก็ไปหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นของทะเล เป็นอาหารทะเลมีปลาหมึก มีปลาหมึกมีอู้ยจะว่ามีอย่างเนี้ยเนาะ มีปลาหมึกมีบักหอยแครงมีกุ้งนะครับ
ไม่ต้องเจ็ดสิบ
มี มีหลายอย่างนะครับของทะเลก็ได้ต้องแช่แข็งขาย แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอยู่ของทะเลกันตัวนี้บ่แม่นของทะเลนะครับเป็นสามสิบกีบ
เมาหน่อยนึง ไม่ได้เมาหลายใส่ไอ้นั่น
โอ้ไข่ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมยัง หารอตลาดอันนี้ผักกระแยงผักกระแยงบ้านเฮา ผักกระแยง นานี่นั่นหอมดีท่านผู้ชมบ่คือผักกระแยงที่เขาปลูกไว้ ถ้าเป็นนาแล้งนี่ มันมัน มันเป็นผักกระแยงที่เขาปลูกเนี่ยมันสิบ่หอมแต่ว่าคู่มือนี่เก็บออกมาจากไร่จากนานี่คือหอม หอมนะครับนำมาไปใส่กินใส่อย่างนี่ อันนี้ดู ดูผักสด เก็บมาขายเลย ระวังจึงเฮี้ยงกันลาดฟาดท่านผู้ชม ใกล้แล้วเด้มื้อนี้มันวันที่สิบ
ในนี่ก็ย่างหลาย
สิบสามสิบสี่ ใกล้แล้วใกล้สิฮอดมื้อ แล้ววันที่หนึ่งสิออกมาละ
ไป
ไปนี่เป็นไปตลาดสด มีผักมี อ้าวฟังเบิ่งทีมงานเพิ่นสิไปจังไดมาจังไดนะครับย่างเข้ามา เอาย่างกลับมาแล้วบัดนี้ เดินกลับมาแล้ว
สามสิบบาท
เนี่ยยังอยากให้ไปอยู่บ่ โอ้ยสองทุ่มหมดเลยเว้ยเสียชีวิต ไปข้ามไปก็ข้ามไปไปเฮ็ดบัตรกันค่าเดียวไป ไปรอซื้อๆก็ได้บ่เป็นหยัง
สามสิบบาทจะเฮ็ดบัตรบ่
เฮ็ดก็ไป แต่ว่าไปทางพุ่นก็ยังอีกหลายท่านผู้ชมแต่ว่าไปบ่ฮอด ไปไม่ถึง อ่า
พอว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสวะ ไป เออเออ เออเออเออ เออ บ่จ้างวินจักบาท
ครับ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังเบิ่ง กำลังโซ่คุยกันว่าสิข้ามหรือไปไกลหรือบ่ข้ามไป
วินเขาไปเลย
นะครับ เอา ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้มากอะ พอสมควรเนาะท่านผู้ชมเนาะอาจสิบ่ยาวปานใดแต่ว่ามื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมย่างอยู่ อ่าฟังทางฝั่งไทยนะครับช่องเม็ก ช่องเม็กแต่บัดที่นี้ผมก็สิขอยุติการ อ่าถ่ายทำไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับอ่าจะนำท่านผู้ชม อ่าไปเบิ่งคลิปต่อไปนะครับผมสิข้ามฝั่ง อ่าของช่องเม็กไป อ่าของ ฝั่งลาวเนาะไปฝั่ง ฝั่งทางนั้นนะครับบัดที่นี้ อ่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับพี่น้องแบนมือไปให้ได้แก้วข้าล้านนะครับพี่น้องออกจากบ้านก็มีผู้เบิ่งผู้แย่ง อ่าสวัสดีครับ